สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะทุกคน วันนี้ก็มาพบกันนะคะ ที่สวนยางเหมือนเดิม แต่วันนี้ไม่ได้มากรีดนะคะ เพราะว่าวันนี้พักนะคะ พรุ่งนี้ก็เก็บผลผลิตแล้วนะคะ เก็บยางขายแล้วนะคะทุกคน ก็เลยต้องหยุดพักนะคะวันนี้ พรุ่งนี้ค่อยกรีดได้ วันนี้มาทาหน้ายางนะคะทุกคน ดู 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 มีดเมื่อคืนทุกคน เนี่ยสองมีดนะคะ ป๊าด เต็มเลย แต่ส่วนที่แกะก่อนอ่ะ มันแห้งแล้วนะคะทุกคน น้ำหนักมันก็จะลดอ่ะ ต้องเอาแบบ แต่ก็หนักอยู่นะ แต่ถ้าเอาแบบสดๆนะคะ น้ำหนักก็จะดีกว่านี้ โอ้ย โอ้ย <laughs> ฤดูหมากยางทุกคน คุณอะ เต็มเลยนะคะ หมากยาง หมากยางหล่น โอ้ มีรังมดด้วย รังมดแดง วันนี้ก็จะมาทาหน้ายางนะคะทุกคน งดกรีดนะคะ วันนี้พัก พรุ่งนี้ค่อยลุยต่อนะคะ ว้าว <coughs> เสียว เสียว เสียงอะไรไม่รู้อ่ะ กลัวจะเป็นงู ก็ โอ้ย ได้มาสวนแล้วแบบสดชื่นนะ มีแรงยังไงไม่รู้ ทุกวันนี้มันเป็นอะไรที่คิดถึงสวนยางนะคะทุกคน ไม่ได้มาแบบ 2-3 วันนี้ไม่ได้นะ คิดถึงนะคะ ต้องได้มาดู วันนี้ก็มานะคะ วันนี้ก็มาทาหน้ายาง พักให้หน้ายางพัก 1 คืนนะคะ เราทาเราต้องรอให้น้ำยามันซึม มาหาดูน้อยหน่าอีกแล้วทุกคน เผื่อมันสุกเนาะ ต้องรอให้น้ำยามันซึมเข้าไปในต้นยางนะคะ เราถึงจะกรีดได้นะคะทุกคน แดดร้อน 2 วันแล้วแดด ปักเขียบ ดกมาก แต่ยังไม่สุกเลยอะ่ะ วันนั้นก็มีผลสุกเก็บไปให้นับตังแต่นับตังไม่กิน แม่ก็กินแทน พูดนะทุกคน เต็มต้น บักเขียบ บักเขียบเต็มต้นเลย ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากเลยนะคะวันนี้ หาดูบักเขียบ เผื่อมันสุก อุ้ยเสียงหมักยาง โอ้ยปกปักปกปัก หมักยางหล่น หมักยางเก็บขายได้นะคะ เห็นว่าเขารับซื้อ กิโลละ 6-7 บาทถึง8 บาท ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เผื่อจะเก็บได้1 กิโลก็ ยากอยู่นะทุกคนเนี่ย หมากยางแบบนี้นะคะ โอ้ หล่นใส่หัวแล้วเนาะนี่ มันจะแตกออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคน เราเก็บขายได้ กิโลละประมาณ7 บาท8 บาท หลายปีที่แล้วนั้นก็เคยเก็บขายกิโลละ8 บาท แต่กว่าจะได้1 กิโลก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะทุกคน แต่ก็หนักอยู่นะ ผลมันหล่นใหม่ๆหนักอยู่นะคะ 3 ลูก3 หน่วย หนักอยู่เด้ <sighs> พักเหนื่อยสักหน่อยก่อน เดี๋ยวค่อยไปต่อนะคะ <coughs> เมื่อคืนก็ กรีดเสร็จก็เพื่อจะได้พักผ่อนนะคะ ประมาณ เที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งอะทุกคน กลับจากนี่ก็ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะคะ กลับจากสวน 5 ทุ่มครึ่งแล้วก็กลับไป อาบน้ำนะคะ อาบน้ำทานข้าว เพื่อจะได้พักผ่อนก็เที่ยงคืนกว่าๆเกือบตีหนึ่งนะคะ แต่ถ้ามากรีดช่วงแบบดึกๆก็จะได้กลับตอนเช้าเลย แล้วก็ผัดเปลี่ยนกันนะคะ เพราะว่า พ่อกับแม่ก็จะไปช่วงดึกๆนะคะแนนก็เลยต้องได้กลับไป รับส่งรับตังตอนเช้า เดี๋ยวไปกันเลยนะคะ พักก่อนสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ลงมือไปทาหน้ายางกัน นี่ทุกคน เราใช้ตัวนี้นะคะ ส่วนเราใช้ตัวนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ เราใช้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ไปทาหน้ากันนะคะ เขาบอกว่า สร้างเปลือกใหม่ ทำให้หน้าไม่ดำแผลแห้งไว โอ้ บำรุงหน้ายางไปด้วยนะคะทุกคน ขวดใหญ่มาก ขวดละ300 บาท ประมาณ 1 ลิตรกว่า ประมาณ 1 ลิตรกว่านะคะทุกคน <coughs> ไป เดี๋ยวแนนขอตัวไปทำงาน ลุยงานต่อนะคะ เสร็จเดี๋ยวพาเดินไปดูรอบสวนนะคะทุกคน ไปเลย ทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาบ่าย 3 กว่านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาพอสมควรนะคะทุกคน ป้าด แนนคิดว่ามันไม่เหนื่อยเนาะ แต่ทำคนเดียวเนาะมันเยอะนะคะ มันก็เลยเหนื่อย นี่ เดี๋ยวมาดูที่เราทายานะคะ มันก็จะเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะทุกคน สีมันก็จะสดนิดนึง เดี๋ยวเราให้น้ำยามันซึมเข้าต้นยางนะคะ สักหนึ่งคืนนะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อยกรีดกันต่อนะคะทุกคน ก็ภารกิจเสร็จสิ้นนะคะ ว่าจะพาเลาะสวน แต่ไม่ไหวแล้วทุกคน มันเมื่อยแล้วทุกคน เหนื่อยแล้วนะคะ มันร้อนด้วยอ่ะ แนนก็จะกลับบ้านนะ <coughs> ย่าแนนก็มาใส่ปุ๋ยข้าวนะคะทุกคน มาถึงเมื่อกี้แนนเสร็จพอดี ไป เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะ ทุกคนกลับมาถึงบ้านพอดีนะคะ เจอเด็กมาจากโรงเรียนพอดีเลย สวัสดีค่ะหรือยังคะ โอ้ย เลิกเรียนพอดีเลย แม่ไปสวนมา
แม่ทำไม
ไปทำงานค่ะ
เอ้า ทำงาน
ไหนผมทำไมเป็นแบบเนี้ย ผมไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
อ่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ ทำการบ้าน กลับมาถึงบ้านพอดีนะคะ ค่ะ กลับมาถึงบ้านพอดี นับตังมาถึงพอดี ป๊าด แนนไปตั้งแต่บ่าย 2 4 โมงจะ 5 โมงแล้ว ใช้เวลาพอสมควรนะคะ คิดว่าจะไม่นานเนาะ จนค่ำจนมืดนะทุกคน โอเค เราก็ถึงบ้านเรียบร้อย เดี๋ยวพักเหนื่อยสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวค่อยทำงานบ้านต่อ เดี๋ยวสอนการบ้านนับตังค์ด้วยทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องแนนกกอกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บายค่ะทุกคน